ฮัลโหลทุกคน เช้านี้ Journey Journal พาทุกคนไปสตูล
การเดินทางในครั้งนี้ เราขับรถจากหาดใหญ่ไปยังท่าเรือบางปัน ตาม จี พี เอส ที่ไกด์ให้มาใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง และแน่นอนว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราก็หาอะไรง่ายๆ กินกันไประหว่างทางบนรถจ้า เมื่อมาถึงเราก็ลงทะเบียนณจุดคัดกรอง และฟังคำแนะนำจากพี่นง ซึ่งเป็นหัวหน้าวิสาหกิจชุมชน และเป็นผู้ดูแลเราในวันนี้ค่ะ บริการของที่นี่มีทั้งแบบเหมาลำ แล้วก็มีทั้งจอยกรุ๊ป ใครสนใจก็สามารถติดต่อพี่นงตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ
อ๋อ
อ่า
ก็คือเป็นชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหมคะ
เป็นชาวบ้านนี่นี่ชาวบ้านน้องๆไกด์นี่ชาวบ้านหมดเลยนี่เรือชาวประมงก็เป็นเรือของชาวบ้านหมดเลย
ก็คือรวมตัวกันแล้วก็มาทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็กระจายรายได้
อืม
อ่าคนเรือที่ทำงานประมงเนี่ยค่ะก็ได้รายได้จากตรงนี้
ค่ะ
น้องไกด์ในชุมชนก็จะได้รายได้จากส่วนตรงนี้
อืม
แม่บ้านที่จะทำกับข้าวให้เราก็จะได้รายได้จากตรงนี้
อ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ดึงมาเรื่องของการบำรุงสถานที่อะไรแบบนี้ค่ะ
ืม ค่ะ
หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับมัสยิดอะไรแบบนี้ค่ะ วัดอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมก็คือ
แล้วก็เด็กกำพร้า <laughs> นี่แหละ
ใช่ก็คือชาวบ้านก็คือทั้งทำประมงด้วยแล้วก็มาเป็นไกด์ด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่เหมือนว่าเหมือนว่า วันนี้เขาไม่มีคิวเรือเนี่ยเขาก็ทำการประมงของเขาปกติ แต่วันนี้สมมติว่ามีลูกค้าเราก็จะนัดตามคิวว่า
อืม อ่า ค่ะ
วันนี้คุณมีวิ่งพรุ่งนี้นะอะไรเนี่ยจะแจ้งไปเมื่อวานอะไรเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่แจ้งน้ำจะแห้งนี้เขาเรือเขาจะติดแห้ง
อืม อ่าใช่ใช่ ชื่อน้องจีหลินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ น้องหลีน้องหลี
น้องหลินน้องหลิน นี่ด้านนู้นก็เป็นท่าเทียบเรือปากบารา นี้เราจะไปเรือโชคอาริน
เดี๋ยวพี่ขึ้นทางด้านข้างก็ได้
ได้
พี่พี่นั่งแบบแบบผมนี่ก่อนแบบ
ได้
แล้วก็เหวี่ยงขาขึ้นด้านบน
โอเค
อ่ะ ได้ไหม เหวี่ยงขา
อืม อ้าววิธีขึ้นนะคะ จึงแบบนี้เลย
จุดเช็คอินแรกของเราในวันนี้ก็คือสันหลังมังกร โดยเรานั่งเรือจากท่าเรือประมาณ สิบ นาที ระหว่างทางก็จะมีภูเขาหินปูนรูปทรงแปลกตาให้เราได้จินตนาการกันอย่างเพลิดเพลิน
จะเป็นสันหลังมังกรหรือว่าทะเลแหวก
อืม
อ่าแต่ว่าที่นี่อ่ะเขาจะเรียกว่าสันหลังมังกร
ค่ะ
ก็คือที่เขาเรียกว่าสันหลังมังกรก็คือไอ้บนสันทรายเนี่ยอ่ามันจะเป็นรอยเกลียวคลื่นเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้พี่เขาก็เลยเรียกสันหลังมังกร
อื ม คล้ายๆเหมือนเป็นรอยโครงกระดูกอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ครับแต่ถ้าเป็นทะเลแหวกอ่ะมันจะเป็นทรายแบบทรายเรียบๆเออ
อื ม อันนี้ก็คือต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงด้วยถึงจะได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ เนี่ยน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วพอพอน้ำมันขึ้นอ่าประมาณนึงน่ะพอขึ้นประมาณนึงสันทรายก็จะจมหมดเลยพี่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าฝั่งนี้มันจะอยู่ต่ำกว่าฝั่งปากบารา
อืม
ฝั่งปากบารามันจะสูงกว่านิดนึงพี่
อืม
ฝั่งนี้สมมติว่าน้ำขึ้นประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ฝั่งนี้จะจมหมดแล้ว
อืม
ฝั่งปากบารายังยังยังเห็นอยู่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือถ้าของฝั่งนี้ก็คือจะเห็นได้ยากกว่า
ใช่ครับต้องรอให้น้ำระวังพี่ต้องรอให้น้ำลดหรือว่าหรือไม่ก็ก่อนน้ำขึ้นพี่
อืม
ก่อนน้ำขึ้น
อืม
ก็คือช่วงเวลาตอนเช้าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับช่วงช่วงนี้
หรือว่าตอนบ่ายมีอีกไหมครับ
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายไม่น่ามีพี่เพราะว่าถ้า มันจะโผล่อีกทีก็นู่นแหละสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นด้วยพี่ หรือไม่ก็ค่ำไปเลย
อ๋อ อืม ซึ่งเราก็ไม่ออกเรือกันแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเขาจำกัดแค่อ่าหกโมงเย็นพี่ครับ
อ๋อนี่เขามาควบคุมการออกเรือด้วย
อืม
ใช่ครับเดี๋ยวลงถ่ายรูปด้านล่างกันก่อน ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวถอดเสื้อชูชีพก่อนก็ได้ครับ ข้างใดข้างหนึ่งก่อนอาจจะคว่ำหน้าได้
นี่
เดินเล่นได้เลยนะพี่ครับ
ถอดเลยก็ได้
ได้ไหมมีมีอะไรเรียกผมได้เลยจะให้ถ่ายรูปให้บอกได้เลย
ได้ครับ
โชคอารี
ใช่
สันหลังมังกรเกิดจากการที่คลื่นพัดซัดทรายมาทับถมรวมกัน จนเป็นเนินยาว และมีรอยเกลียวคลื่น ทำให้มีลักษณะคล้ายกระดูกสันหลังของมังกร การจะมาชมสันหลังมังกรจะต้องมาช่วงที่น้ำกำลังลง เพราะหากมาช่วงน้ำขึ้น เราก็จะไม่สามารถมองเห็นสันหลังมังกร ตั้งแต่ช่วงโควิดระบาด นักท่องเที่ยวแทบจะไม่มีเลย ซึ่งช่วงที่เราไปก็เป็นช่วงที่เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่มากนัก ทำให้เราสามารถใช้เวลาดื่มด่ำความงามของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่
เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเพื่อไปที่หมายต่อไปค่ะ
ไปเหยียบสันหลังมังกรกันแล้ว เราก็จะไปตามหาหัวใจมรกตกันต่อ นั่งเรือชมวิวไปคุยกับน้องไกด์ไป แป๊บเดียวก็ถึงอ่าวโต๊ะบะ ซึ่งเป็นที่ที่เราจะไปตามหาหัวใจมรกตกัน
ทำ
ใช่ เมื่อก่อนไอช่วงที่ว่า อ่าท่องเที่ยวแรกๆอ่ะ
อือฮึ
<coughs> ฝั่งนี้จะเป็นป่าหมดเลยทั้งสองฝั่งเลยจะมีทางเดินก็คือทางนี้
อืม อืม อ๋อทางเล็ก
ใช่ครับ ใช่ ไอ้พวกไม้ที่ว่าเขาเอามาทำเป็นทางเดินหรือว่าบันไดเนี่ยเพิ่งทำเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองพี่
ๆอืม
ยังไม่นาน
อ๋อก็ช่วงโควิด
ใช่ใช่ครับหลังหลังจากโควิดแล้วโรคแรกนะพี่
อืม
เพราะว่าพอช่วงช่วงแล้วโรคแรกใช่ไหมเขาเขาเริ่มทำ
ค่ะ อืม
แต่ว่ายังไม่เสร็จแล้วก็ มันมาเสร็จช่วงแล้วโรคที่สอง
อ๋อ
อ่าพอเสร็จแล้วโรคที่สองปุ๊บ อ่าคนก็ไม่ค่อยมาเที่ยว
อืม
มามาเปิดอีกทีก็เนี่ยเริ่มเริ่มจะซาเนี่ยเริ่มจะหายนะ
อื
รอบที่สองนะพี่
ม
แต่ช่วงแรกอ่ะมันจะลำบากมันจะหนักนิดนึงก็คือเขาจะปิดจังหวัดเลย
ใช่ใช่ อืมแต่เรายังดีเรามีอาชีพประมงด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
ตรงนี้คือเราจะเห็นฟอสซิลใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ใช่อยู่จะอยู่ในบริเวณเชือกเนี่ยพี่
อืม
ที่อ่าวโต๊ะบะนี้ นอกจากเราจะมาตามหาหัวใจมรกตกันแล้ว เรายังสามารถพบเห็นซากฟอสซิล ชนิดนอติลอยด์และนอติลุส ซึ่งมีอายุมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านปี
แต่ว่าที่นี่มันจะมีเหมือนกับว่าอยู่มันจะมีอยู่สองชนิดก็คือนอติลอยกับนอติลุส
นอติลุสเหมือนยี่ห้อปลากระป๋องเลย
<laughs> ไอ้นอติลุสนี้ก็คือมันจะเป็นจำพวกลำตัวขดนะพี่
อ
ลำตัวขดืเหมือนเหมือนหอยแล้วก็
ม
นอติลอยจะเป็นพวกลำตัวยาวเนี่ยจะเป็นจะเป็นพวกลำตัวขด
อ๋อก็คือตัวนี้เลย
ใช่ก็คือนอติลุส
อ๋
อ่ พี่ขอโทษนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ก็คือลอดอีลอย
ที่ชั้นบัง
จะเป็นลำตัวยาว แต่ว่าไอ้สองชนิดนี้มันมันเหมือนว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่พี่
อ๋อ อืม
ก็คือมันเห็นไม่ค่อยชัด
อืมแต่ตัวนั้นชัดอยู่ในตัวขด
อืม
ใช่ แล้วก็อีกหนึ่งตัวไอ้ลำตัวขดเหมือนกัน
อ๋อก็คล้ายๆขดเออใช่ใช่
แต่ถ้าพวกอุทยานเขาไม่เข้ามาดูนี่เราก็จะไม่รู้เลยนะว่าชาวบ้านก็จะใช้ชีวิตตามปกติไม่รู้ว่า
ไม่รู้เลยครับ
ก็
นี่
ใช่
ก็เหยียบ
คืออะไร
ใช่ครับ
เหยียบเดินเดินกันไปเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าไอ้ฟอสซิลเหล่านี้อะพอเวลาเราเหยียบหรือว่าไปโดน
เขาก็ตายก่อน
โดนมันเรื่อยๆอะมันก็จะหลุดออกมาพี่
อืม
หินหินองค์ที่เป็นฟอสซิลอะจะหลุดออกมา
อะไรตัวนึงนะ
อืม
ฟอสซิลเหล่านี้อะพี่
อ๋ออ่า
ที่อยู่ที่นี่อะอยู่ในจังหวัดสตูลนะจะมีอายุประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านปี
อืม
อ่าจะอยู่ จะอยู่ก่อนยุคไดโนเสาร์
อืม
ก็คือ ก่อนจะเป็นยุคไดโนเสาร์อ่ะจะเป็นยุคของสัตว์ทะเลโบราณ
ค่ะ
อ่าพอเริ่มมี อ่าพวก สิ่งสิ่งอ่าสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าพวกแมลงปีกแข็งเกิดขึ้นมาเนี่ยไอสัตว์ทะเลโบราณเหล่านี้มันก็สูญพันธุ์ไปพี่มันก็เกิดเป็นยุคของไดโนเสาร์
อืม อืม อืม
ใช่
อันนี้คือเป็นพวกหอยหรือว่าเป็นเป็นหอย
ใช่ประประเภทมันจะเป็นจำพวกปลาหมึกกับหอยแต่มันจะเป็นชนิดเดียวกัน
อ๋อ อ
ใช่ครับ
ืม
แล้วก็ไอ้ตรงหัวใจจะอยู่ตรงหน้าผาตรงนั้นต้องเดินไต่หินนี้ไปเรื่อย
อืมนี่นะคะทุกคนเราต้องเดินไต่หินนี้ไปเรื่อย
ๆใช่ต้องเดินไต่หินจับเชือกจับสลิงไว้ได้เลย จับสลิงจับอะไรได้
ของล้ำค่าใช่ว่าจะตามหากันได้ง่ายๆนะ ดูเส้นทางที่เราจะต้องเดินไปชมความงามของหัวใจมรกตกันสิทุกคน
ลำบากนิดนึงครับ แล้วก็ไต่หินมาเรื่อยๆเดินตามผมได้เลย
ๆทุกคนดู ทุกคนดู
นะครับพอเอาถึงตรงนี้ใช่ไหมพี่เท้าขวาเหยียบฝั่งนี้เท้าซ้ายมาฝั่งนี้
อืม อืม
มันจะ อ่ายืนได้ทันกันกว่า โอเค ระวังลื่นนะ
ว้าย
ระวังลื่น โอเคแล้วก็พี่ไต่หินมาเรื่อยๆเลย
แล้ว อืม
พยายามไต่ด้านข้างอย่างนี้ มันจะลื่นได้ง่าย
ตามน้องเข้าไปค่ะ
ค่อยๆนะครับ เหยียบตรงที่เราเหยียบถนัดได้เลยพี่ จับหินด้านบนไว้ด้วย แล้วก็พี่ข้ามไปฝั่งนู้นเลย
คือข้ามไปยืนตรงนู้นเลยเหรอ
ใช่ต้องเดินฝั่งนั้น โอเค แล้วก็ไอ้ตรงจุดหัวใจจะอยู่ด้านหน้าเนี่ยพี่
อ๋อ อยู่ตรงนี้
ใช่ เราต้องยืนบนหินเนี่ย มันถึงจะเป็นหัวใจชัดเลยใช่ครับ
คืออันนี้ใช่ไหม
จะมีมุมมองด้วยใช่ไหม
ใช่ ถ้าดูถ้าดูถ้าเราดูมุมอื่นมันจะไม่เป็นรูปหัวใจพี่ เนี่ยจะเป็นรูปหัวใจ
อ๋อ
จะเห็นทะเลอีกฝั่ง
อ๋อ
เออจะเห็นน้ำทะเลด้านล่าง
อ๋อ
เขาก็เลยเรียกหัวใจมรกต ก็คือน้ำมันเป็นสีเขียวมรกต ขึ้นได้ไหมพี่ระวังลื่นนะครับ
ได้ก็อยู่แค่นี้แหละ ฉันก็กลัวเช่นกัน นี่
ตามหาหัวใจมรกตกันจนเจอเรียบร้อย ก็ได้เวลาทานมื้อเที่ยงกันที่อ่าวโลกาละ
นี่ตอนนี้เราก็ลงเรือมาเรียบร้อยแล้ว ลงจากเรือแล้ว ดูหาดทรายที่นี่กัน ที่นี่จะเป็นที่เราจะมาพักทานข้าว แล้วก็เล่นน้ำ นี่ ก็หาดสวยดีนะคะ แต่ก็คือทรายไม่ได้ขาวนะ ก็คือขาวๆดำๆ อันนี้น่าจะเป็นรูปูหรือเปล่า ที่ปูมันเดินมันชอบปั้นๆเป็นก้อนๆอ่ะ แต่น้ำทะเลก็สีสวยนะ นี่นะคะก็จะเป็นที่พักทานข้าวของเราใต้ร่มไม้ และน้องไกด์ก็เอาเสื่อและตะกร้าข้าวมารอเราไว้แล้ว เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นกล่องข้าวรักโลกด้วยนะ ไม่ได้เป็นใช้โฟมหรืออะไร นี่ก็จะเป็นกล่องพลาสติกใช้ซ้ำได้ อร่อยไหม
ร้อยดิ
พันปลือที่ร้อย
มันเผ็ดดี
มันเผ็ด
อือฮึ
เปรี้ยวไหม
ไม่เท่าไร
อืม
น้ำพริกก็อร่อย
น้ำพริกก็ร้อย แรงตายได้จริงไหมนี่
ได้ยินไหมอ่ะ
ผือไหม เคลื่อนไหม
ไม่
อืม ไม่เคลื่อน
มื้อเที่ยงของเราจะเป็นอาหารพื้นบ้านและผลไม้บรรจุในกล่องข้าวรักโลก สามารถล้างและนำกลับไปใช้ซ้ำได้
ตอนนี้ก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วน้องไกด์ก็มาบอกว่า เราไปที่ปราสาทหินพันยอดกันเลยดีกว่า เพราะกลัวว่าเดี๋ยวน้ำจะขึ้นสูงเกินไปแล้วก็จะเข้าไปข้างในไม่ได้ ตรงนี้เราก็ไม่ได้เล่นน้ำกัน คือจริงๆก็เป็นแพลนเราอยู่แล้วว่า เราไม่ได้จะเล่นน้ำตรงนี้ หรือไม่ได้จะพายเรือคายักเล่นตรงนี้นะคะ เพราะว่าคิดว่าเออเดี๋ยวยังไงก็ต้องพายอยู่แล้ว เพราะเข้าปราสาทพันยอดเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องพายเรือคายักเข้าไปก็เลยไปพายตรงนู้นทีเดียว แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปราสาทหินพันยอดนะจ๊ะ
ถึงแล้ว ปราสาทหินพันยอด
นี่ตอนนี้เราอยู่บนเรือคายักใช่ไหมคายัก นี่ใส่หมวกพร้อมชูชีพพร้อม น้องเขาจะเป็นคนพาย นี่ เราก็จะเข้าไปในปราสาทพันยอด ตรงนี้น้องเขาบอกว่าหินที่มันสไลด์ลงมาเนี่ยก็คือมันเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ นี่มันเพิ่งสไลด์มาใช่ไหมคะ
ใช่ตอนในเมื่อประมาณต้นปีที่ต้นต้นปีที่ผ่านมานี่เองพี่
อืม มันก็เลยทำให้เราเข้าได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่
อืม
ไม่ต้องมุดอ่าไม่ต้องไต่หินไต่อะไรอยู่
คือปกติมันจะแค่นี้เหรอ แค่
ปกติมันเป็นอ่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่อะพี่เป็นอุโมงค์อยู่อะ
อ๋อ
พอพายเรือเข้ามาด้านใน ก็ตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของภูเขาหินปูน รูปทรงแปลกตา เหมือนเราหลุดเข้ามาอยู่อีกโลกนึงเลยอะ ในบริเวณปราสาทหินพันยอด เราสามารถพายเรือคายักได้ เล่นน้ำได้
อืม อืม ไม่ได้ รอดได้ไหมตรงนี้ ไม่ได้หัวชน
ไปซ้ายไปขวาได้หมดเลยครับ ด้านซ้าย
พายเรือกันเองก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันแฮะ
เจอคน
เดี๋ยวให้ผมไปก่อนใช่ไหม
หยอกมาเลยครับ เอาไม้ไผ่ดันด้านหลังครับ
ให้ให้เราไปก่อนเลย
ใช่ให้เราไปก่อน ได้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ด้านหลัง พายซ้ายไปขวาพายขวาไปซ้าย โอ้ยเสียวไง
นี่กำลังสบายเชียว
ระวังมือนะครับ ขอบคุณค่ะ
หอมครับ นี่ก็มาไม่ถึง
แค่เมื่อกี้นี้คือห้าสิบสี่วินะ เป็นห้าสิบสี่วิที่ยาวนานมาก
และนี่ก็คือ Journey Journal One Day Trip at Satun ใครที่ชอบธรรมชาติสวยๆ Adventure นิดๆ แนะนำทริปนี้เลยจ้า ถ้าสนใจจะจองเรือทั้งแบบเหมาลำและจอยทริป ติดต่อพี่นงหัวหน้าวิสาหกิจชุมชนได้เลยนะ ดูคลิปจบแล้วสามารถเข้ามาพูดคุย คอมเมนต์ สอบถามหรือแชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์นะจ๊ะ Journey Journal ในตอนถัดไปจะพาทุกคนไปเจออะไร อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
น่าจะมีอาหารตากแห้ง จะดูลง